สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แก้วก็จะมาชวนทุกคนพับเหรียญโปรยทานดอกพลับพลึงนะคะ จะเป็นดอกลักษณะนี้เลย นี่นะคะ สวยและก็ทำง่ายนะคะ มือใหม่ก็สามารถทำได้ เป็นลายเบสิกนะคะ ประหยัดริบบิ้นด้วย ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำลายนี้นะคะ แล้วก็ทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็จะมาเตรียมริบบิ้น ริบบิ้นที่ใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นริบบิ้นเบอร์สอง จะใช้ทั้งหมดสี่เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนติเมตร ตัดปลายแหลมแบบนี้นะคะ ทั้งสองด้านเลย เวลาที่เราสอดนะคะ เราจะสอดได้ง่าย จากนั้นนะคะ เราก็จะมาเริ่มพับกันเลย เราจะพับริบบิ้นลงนะคะ ความยาวที่พับตรงนี้นะคะ จะอยู่ที่ สิบ เซนติเมตร จากนั้นนะคะ เราจะนำริบบิ้นมาขึ้นฐานสี่ โดยหยิบเอาเส้นที่หนึ่งขึ้นมานะคะ ตั้งไว้แบบนี้ แล้วก็ให้ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ อยู่ด้านบนแบบนี้ทั้งสี่เส้นเลย ต่อมาให้เราหยิบเอาเส้นที่สองนะคะ มาคล้องเข้าไปเส้นที่หนึ่ง แล้วก็เส้นที่สามนะคะ คล้องเข้าไปเส้นที่สอง เส้นที่สี่นะคะ ให้เราจับแบบนี้แล้วนำมาสอดในรูที่หนึ่งตรงนี้นะคะ เราจะสอดให้ริบบิ้นขึ้นมาอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วจับกลางออก ดึงเส้นที่สามขึ้นมา จากนั้นให้เราจัดให้กระชับนะคะ ก็จะได้เป็นฐานสี่แบบนี้แล้ว ต่อมาเราจะใส่เหรียญเข้าไป แล้วก็พับเก็บเหรียญนะคะ ตามที่เราถนัดเลย พับจากเส้นด้านล่างนี้นะคะ ขึ้นมาด้านบน ด้านซ้าย พับมาด้านขวา ด้านบน พับลงมาด้านล่าง ด้านขวามือ เราก็เอามาสอดล็อกในรูตรงนี้ แล้วก็จัดให้กระชับนะคะ กดให้เป็นรอยพับไว้ทั้งสี่ด้านเลย แล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อมาให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้ แล้วทีนี้นะคะ ให้เราเอาเส้นด้านสั้นตรงนี้ สอดล็อกเหรียญอีกครั้งหนึ่ง สอดไปตามแนวริบบิ้นนะคะ นี่ สอดจนครบทั้งสี่ด้านเลย เสร็จแล้วเราจะได้แบบนี้นะคะ ต่อมาเราจะพลิกกลับด้านขึ้นมา แล้วทีนี้ก็จะทำกลีบนะคะ เริ่มจากเส้นฝั่งขวามือเส้นนี้นะคะ เราจะโค้งริบบิ้นเข้ามาลักษณะนี้นะคะ แล้วก็บิดปลายลงไปด้านล่าง ให้ได้กลวยแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ดึงขึ้นมาสอดในรูตรงนี้ นี่นะคะ แล้วก็ดึง เราอย่าดึงแน่นนะคะ ดึงประมาณนี้ แล้วทีนี้ก็หมุนหนึ่งครั้ง ทำเส้นฝั่งขวามือเหมือนเดิม โค้งริบบิ้นเข้ามา แล้วก็บิดปลายลงไปด้านล่าง จะได้กลวยแบบนี้ แล้วนำมาสอด รูตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ เราจะทำเหมือนกันนะคะ ไปจนครบทั้งสี่ด้านเลยเสร็จแล้วเราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ต่อมานะคะเราก็จะทำเส้นด้านบนก็คือเส้นนี้ เราจะจับริบบิ้นปลายตรงนี้นะคะ พับลงมาด้านล่างแบบนี้ แล้วก็ดึงขึ้นมาสอด ใต้กลีบตรงนี้นะคะ นี่ ริบบิ้นก็จะทะลุออกมาด้านหลัง ใต้เส้นนี้นะคะ แล้วก็ดึง แล้วก็ใช้นิ้วชี้ของเรานะคะ ดันกลีบตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็ดึงนะคะ เสร็จแล้วก็หมุนหนึ่งครั้ง แล้วทีนี้ก็พับปลายลงมาแบบนี้เหมือนเดิม ดึงขึ้นมาสอดใต้กลีบตรงนี้ นี่นะคะ ริบบิ้นก็ออกมาด้านหลังแบบนี้ ดึงทำเหมือนเดิมนะคะ ใช้มือนิ้วชี้ดันด้านหลังแบบนี้มา แล้วก็ดึง นี่ หมุนหนึ่งครั้ง แล้วก็บิดปลายลง ดึงขึ้นมาสอด แบบนี้นะคะ นี่ หมุนหนึ่งครั้ง บิดลง แล้วก็ดึงขึ้นมาสอด นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับลายนี้ เส้นไหนที่ดึงไม่เท่ากันอย่างเส้นนี้นะคะ เราก็จัดอีกทีนึง นี่ ส่วนปลายที่เหลือตรงนี้นะคะ เราก็จะตัดแต่งตามแบบที่เราชอบเลย ก็จะใช้เป็นกรรไกรฟันโค้งนะคะ ตัดแบบนี้ไปเลย ทั้งสี่ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ดอกพลับพลึงแบบนี้นะคะ สวยและก็ทำง่ายมาก อยากให้ลองทำตามกันดู สำหรับการติดตกแต่งนะคะ ก็จะใช้เป็นมุกครึ่งซีกนะคะ หรือว่าเป็นลูกปัดมุกก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย ก็จะดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย